สวัสดีครับ นี่คือแรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration ช่องที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่มาเพื่อเขย่าหัวใจให้ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังลังเล หรือกำลังหลงทาง คลิปนี้อาจไม่หวาน แต่จะพูดกับคุณตรงๆ จากใจ พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย
แค่โค้กถุงเดียว เดินไปเดินมา 6 รอบ เสียเวลา 3 นาที เพื่อทำเงินไม่กี่สิบบาท ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่นี่แหละ คือต้นทุนที่มองไม่เห็น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนขายของทั้งวันยังไม่รวย แต่บางคนขายไม่เยอะ แต่แม่งโคตรโต ธุรกิจเดินหน้า วันนี้ผมไม่ได้จะเล่าแค่เรื่องโค้ก แต่จะเปิดตาคุณให้เห็นว่า ใครยังทำงานแบบเดิมๆ ซ้ำซ้อน ไม่วางแผน คุณไม่ได้แค่เสียเวลา แต่คุณกำลังฆ่าตัวเองทางธุรกิจแบบเงียบๆ
โค้กถุงเดียวเดิน 6 รอบ รอบแรกเดินไปหยิบโค้กในตู้เย็น รอบ2เดินไปเปิดฝาอีกที่ รอบ3เดินไปหยิบถุง รอบ4เดินไปตักน้ำแข็งใส่ถุง รอบ5เดินย้อนกลับไปที่เคาน์เตอร์เพื่อหยิบหลอด รอบที่ 6 จ่ายเงิน เดินกลับไป เอาเงินทอนที่เก๊ะเก็บตังค์แค่โค้กถุงเดียว เดินไปเดินมา 6 รอบ ใช้เวลา 2 นาทีกว่าๆ บอกให้รู้เลยว่าไม่มืออาชีพ และกระบวนการคิดการวางแผนไม่ดี เหตุการณ์แบบนี้เรื่องแบบนี้ พบเห็นได้ทั่วไปตามร้านค้าตามต่างจังหวัด คิดเล่น ๆ แต่เป็นความจริงคือ โค้ก1ถุง เดิน 6 รอบ ใช้เวลา 3 นาที ถ้าวันหนึ่งขายแบบนี้ 10 ถุง เฉพาะขายโค้กต้องเดิน 60 รอบ ใช้เวลา 30 นาที เพื่อให้ได้เงิน 150 บาท Movement ในการทำงานโคตรสำคัญ ส่งผลต่อเวลารายได้ และความสะดวกรวดเร็วในการทำงาน บางคนอาจบอกผมคิดมาก ก็เพราะผมคิดมากละเอียด ชีวิตผมถึงมาถึงวันนี้ได้ไง นักธุรกิจต้องคิดมาก ละเอียดกว่าพ่อค้า เวลาเป็นสิ่งมีค่า มีผลกับรายได้ ผมเรียนมาถูกสอนมาแบบนี้ การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ layout ต่างๆ station ต่างๆ ต้องง่าย สะดวก รวดเร็ว และเคลื่อนที่เคลื่อนไหวน้อยสุด คุณไปสังเกต7-Eleven แก้วเปล่าจะอยู่ตรงที่กดน้ำแข็ง ที่กดน้ำแข็งจะอยู่ใกล้ตู้เครื่องดื่ม หลอดจะหยิบได้เลยตรงที่คิดเงิน เห็นไหม นักธุรกิจกับพ่อค้าต่างกันตรงนี้แหละ พ่อค้าขยายสาขายาก หรือไม่ได้ นักธุรกิจขยายสาขาได้ จ้างคนมาทำแทนได้ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ ผมแค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ และหวังว่าใครอ่านแล้วจะได้ประโยชน์ เอาไปปรับใช้ อย่าเป็นเหมือนที่ผมเล่ามา โค้กถุงเดียว เดิน 6 รอบ ใช้เวลา 3 นาทีแบบนี้ ผมถือว่าไม่มืออาชีพ
หลายคนคิดว่างานเล็กๆ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ไอ้ไม่คิดเยอะนี่แหละ ที่ทำให้ชีวิตมันไม่ไปไหน เดิน6รอบเพื่อขายโค้กถุงเดียว ฟังแล้วเหมือนตลก แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ทั้งวัน มันไม่ใช่เรื่องขำ มันคือหายนะทางเวลาและความไม่มืออาชีพชัดๆ ใครที่ทำธุรกิจแล้วปล่อยให้ขั้นตอนแม่งซ้ำซ้อน ไม่ optimize เวลา ไม่วาง layout ร้านให้ flow มันลื่น ผมบอกเลย คุณไม่ใช่นักธุรกิจ คุณเป็นแค่คนขายของ
ลองคิดตาม ขายโค้ก10 ถุงเท่ากับเดิน 60 รอบ ใช้เวลา 30 นาทีเพื่อได้เงิน 150 บาท 1 ชั่วโมงของคุณมีมูลค่าเท่าไหร่ ถ้ามันยังเท่ากับน้ำแข็งกับถุงพลาสติก ก็ไม่ต้องพูดถึงอนาคต นักธุรกิจจริงเขาไม่วัดกันที่ของถูกหรือแพง แต่วัดกันที่การจัดการเวลาได้ดีแค่ไหนทำให้1ชั่วโมง สร้างยอดขายได้มากที่สุด เคลื่อนไหวน้อยที่สุด แต่ได้เงินเยอะที่สุด นี่คือ mindset ที่แม่งต่างกันคนละโลก
ใครที่อ่านแล้วรู้สึกว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไร ใช่ มันไม่ได้เสียหายวันนี้ แต่มันกำลังกัดกินอนาคตแบบเงียบๆ คนที่ไม่คิด ไม่ปรับ ไม่วางแผนตั้งแต่ของเล็กๆ จะไม่มีวันจัดการของใหญ่ ๆ ได้เลย ถ้าจัดวาง layout ถังน้ำแข็งยังคิดไม่เป็น และคุณจะจัดการทีมงาน ลูกน้อง สาขาได้ยังไง นี่แหละจุดตายที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น และมันคือสาเหตุที่ธุรกิจไม่โตซะทีเดียว
อยากให้ธุรกิจโต อยากขยาย อยากให้มีเวลา มันต้องเริ่มจาก mindset เปลี่ยนจากแค่พ่อค้าให้เป็นนักธุรกิจ ลองดูเซเว่นอีเลฟเว่นเขาไม่ได้ขายของเก่งกว่าเรา แต่เขาวางระบบและลดขั้นตอนเก่งกว่าเรา ทุกจุดในร้านมีเหตุผล มีที่มาของตำแหน่ง เพราะทุกก้าวเดินมันคือต้นทุน และทุกวินาทีมันคือกำไรหรือขาดทุน
อย่าคิดว่าคุณตัวคนเดียว เปิดร้านเล็กๆ ไม่ต้องมีระบบ นี่แหละคือเหตุผลที่คุณจะไม่มีวันขยายร้านได้ ระบบไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเครื่องจักรแพงๆ แต่มันเริ่มจากการจัดของให้ถูกที่ ออกแบบ flow การทำงานให้ลื่น แค่ไม่ต้องเดินซ้ำๆ ก็ประหยัดเวลา ประหยัดเวลาเท่ากับเพิ่มรอบการขาย เพิ่มรอบการขายเท่ากับเพิ่มรายได้ โดยไม่เหนื่อยเพิ่ม
จากนี้ทุกครั้งที่คุณจะวางของในร้าน อย่าเอาแค่ความเคยชิน แต่ให้คิดว่าถ้าคนอื่นทำแทนจะลื่นไหม ธุรกิจที่ดีต้องส่งต่อได้ และมันเริ่มจากการที่เจ้าของหยุดเดิน 6 รอบเพื่อขายโค้ก1ถุง ชีวิตที่ดีเริ่มจากการคิดให้ลึกในสิ่งเล็กๆ นักธุรกิจไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่เขาคือคนที่จัดการทุกวินาทีได้ดีที่สุด
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าเนื้อหาโดนใจหรือกระแทกใจคุณแม้แต่นิดเดียว กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ใครสักคนที่ต้องได้ยินสิ่งนี้ และถ้าคุณอยากฟังอีก เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้า เพราะโลกมันแรง คนมันจริง และเราจะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง แรงแต่จริงจากคนอ่าน TIK Inspiration